ด่วน เหตุการณ์ล่าสุดที่ชายแดนไทยกัมพูชากำลังกลายเป็นกระแสร้อนแรงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน เมื่อกองกำลังทหารไทยเคลื่อนไหวเชิงยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ในพื้นที่ตาเมืองธม จังหวัดพระวิหารที่อยู่ติดแอนวเขตชายแดนไทยกัมพูชาถึงกับช็อกเมื่อพบว่าทหารไทยเข้าปฏิบัติการสร้างรั้วลวดหนาม กำแพงชั่วคราวและแนวป้องกันอย่างเป็นระบบบริเวณพื้นที่พิพาทที่ทั้งสองประเทศต่างอ้างสิทธิ์มาโดยตลอด สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงสัญลักษณ์ด้านความมั่นคง แต่ยังสะท้อนถึงเจตจำนงทางการเมืองและยุทธศาสตร์ ที่ไทยต้องการประกาศชัดว่าจะปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มที่ไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว ภาพจากดาวเทียมล่าสุดเผยให้เห็นแนวรั้วที่ขึงยาวหลายร้อยเมตร ทหารไทยผลัดเปลี่ยนกำลังพลเข้าประจำการตลอด 24 ชั่วโมง การจัดกำลังมีทั้งทหารราบติดอาวุธเบา หน่วยปืนกลประจำฐานรวมถึงยานเกราะเบาและกองกำลังสนับสนุนทางวิศวกรรม การเคลื่อนไหวเช่นนี้ทำให้ฝ่ายกัมพูชาตกตะลึงเพราะไม่เคยคิดว่าไทยจะเร่งเสริมการป้องกันอย่างเป็นระบบและรวดเร็วขนาดนี้ นักวิเคราะห์ทางการเมืองระบุว่า การสร้างรั้วในพื้นที่พิพาทไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันสะท้อนความตั้งใจชัดเจนว่าไทยกำลังวางหมากทางการทูตและการทหารไปพร้อมๆกัน ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนตาเมืองธมเป็นพื้นที่ที่มักถูกกล่าวถึงว่าเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ไม่เพียงแต่มีคุณค่าทางโบราณคดีและวัฒนธรรม แต่ยังเป็นจุดเชื่อมต่อเส้นทางข้ามแดนระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยกับกัมพูชา การครอบครองพื้นที่นี้จึงมีนัยสำคัญทั้งด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและความมั่นคงการที่ไทยเริ่มสร้างรั้วและตั้งฐานถาวร จึงเป็นการยกระดับการควบคุมอย่างเต็มรูปแบบ ชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนเล่าว่าตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีกำลังพลและยานพาหนะทหารถูกส่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เสียงเครื่องจักรตอกเสาก่อรั้วลวดหนามและขุดคูเพื่อตั้งแนวป้องกันดังขึ้นแทบทุกวัน ความรู้สึกของคนในพื้นที่แบ่งออกเป็นสองฝั่ง บางคนรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยขึ้นเพราะทหารเข้ามาป้องกัน แต่ก็มีบางส่วนที่กังวลว่าความเคลื่อนไหวเช่นนี้อาจนำไปสู่การปะทะกับกัมพูชาอีกครั้ง สื่อกัมพูชาออกมารายงานด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจนว่า ฝ่ายเขมร ตกใจและไม่พอใจ กับการเคลื่อนไหวของไทยพร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาตอบโต้อย่างเป็นทางการ มีทั้งเสียงเรียกร้องให้ใช้ช่องทางการทูต รวมถึงบางกลุ่มที่กดดันให้กองทัพกัมพูชาส่งกำลังเข้ามาประชิดแนวชายแดน แต่จนถึงตอนนี้กัมพูชายังคงสงวนท่าทีและเพียงแค่ส่งหน่วยลาดตระเวนมาติดตามความเคลื่อนไหวใกล้ชิด นักวิเคราะห์ทางความมั่นคงของไทยให้ข้อมูลว่า เหตุผลสำคัญที่ไทยต้องเร่งเสริมการป้องกัน ก็เพราะบทเรียนจากเหตุปะทะชายแดนหลายครั้งในอดีต ที่ทำให้ทหารไทยเสียเปรียบในบางด้าน โดยเฉพาะการขาดโครงสร้างถาวรในการควบคุมพื้นที่ การสร้างรั้วและแนวป้องกันในครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การแสดงสัญลักษณ์แต่เป็นการสร้างความมั่นคงในระยะยาว หากเกิดเหตุไม่คาดคิด ขณะเดียวกันการเมืองภายในของทั้งสองประเทศก็มีผลต่อความเคลื่อนไหวนี้ ฝั่งไทยเองต้องการส่งสัญญาณชัดเจนว่า กองทัพยังคงเป็นเสาหลักในการปกป้องชาติ และพร้อมแสดงศักยภาพเต็มที่ต่อหน้าประชาชน ส่วนฝั่งกัมพูชารัฐบาลใหม่เองก็ต้องเผชิญแรงกดดันจากฝ่ายการเมืองภายใน ที่ไม่อยากให้ถูกมองว่าอ่อนข้อให้ไทย การสร้างรั้วตาเมืองธมครั้งนี้ยังเผยให้เห็น ความจริงที่ไม่เคยมีใครรู้ นั่นคือการเตรียมการอย่างเป็นระบบที่ดำเนินมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ทหารไทยได้เข้าสำรวจพื้นที่อย่างละเอียด กำหนดแอนวเขตที่สามารถควบคุมได้ และค่อยๆ ส่งอุปกรณ์เสริมกำลังเข้ามาอย่างแนบเนียน